สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับก็ มีคำถามเข้ามานะพอดีไม่ได้บอกอายุอะไรนะ คือตั้งครรภ์เจ็ดสัปดาห์ นะฮะ แล้วก็ปวดท้องจากโรคกระเพาะนะมันมันกดมันกัดกระเพาะเนี่ยเขาก็เลยต้องกินยาชื่อยา ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน เข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ถามว่าเป็นอันตรายไหมนะ คือกลุ่มที่ซิลิโคนเนี่ยปกติไม่มีอันตราย นะในโรงพยาบาลเราก็ใช้เราใช้ตัวคอโปมีน นะฮะ ตัว แอร์ เอ็กซ์ ก็เป็นส่วนตัวเดียวคล้ายๆกันนะเหมือนกัน ก็กินได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอย่าไปอ้างอิงนะ กินได้เพราะมัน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 เราไปโรงพยาบาลก็ มันมียาสำหรับแก้โรคกระเพาะ แต่เราบางทีเราเราเราค่าใช้จ่ายมันเยอะบางทีเรา เราอยากจะอยู่ บ้านหาอะไรง่ายๆใช่ไหมก็กินได้เลย ไม่ต้องไปกังวล เขาก็เขียนไว้บอกว่าข้างกล่องเนี่ยมีไอ้ข้างขวด มีตัวของแอลกอฮอล์ มันจะเป็นอันตรายต่อเด็กไหมนะเพราะอย่างกับเราเราไปกินเหล้าเนี่ยเกิด แอลกอฮอลิก เป็นอันตรายต่อเด็กเลยเพราะกินกินนั้นมันกินแบบ เขาเรียกว่า กินแบบคนที่ติดเหล้า อันนั้นอันตรายแน่นอนเพราะกินกันแหลกลาน นะกินตั้งแต่อายุครรภ์น้อยๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นอันตรายแต่ว่าแอลกอฮอล์ในยานะอย่างกับ ตัวยายาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน ยา <coughs> ยาธาตุน้ำแดงมันเป็นตัวทำละลาย นะเป็นตัวทำละลายหมายความว่าเขาไม่ได้ใช้ปริมาณที่มันมากมายหรอกเขาเอาไว้สกัด สารที่อยู่ใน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 ตัวยานี้ให้มันออกมา ใช่ไหมฮะ พอสกัดออกมาแล้วก็เอามามันก็ถูกทำลายไปหลายส่วนแล้วในการที่เขาเตรียมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ อย่าไปอ้างอิงนะฮะก็คือ กินได้ เท่าที่จำเป็นแต่ว่าไม่ได้ว่าหมายเรากินเป็นแบบกินแบบกินเหล้าเลย กินแบบกินเมาโซเซนะฮะอันนั้นอันตราย นะฮะแต่แอลกอฮอล์ที่ที่ที่เราไปเอาไปสกัดเนี่ยมักจะถูกทำลายไปหลายส่วนแล้วนะพอสกัดเสร็จก็ต้องเข้าสู่ การต้มการอะไรแอลกอฮอล์ก็ระเหยไปเยอะแยะแล้วนะฮะเหลือแต่ตัวยา นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> แต่ในในในข้างขวดเนี่ย ทุกอันของยาประเภทนี้จะเขียนไว้เลยว่าห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์และเด็ก เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเขาถูกฟ้องใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณไปกินคุณกินเอง <coughs> แต่ว่าเราสิ เราบางทีเราเราไม่มีค่าใช้จ่ายไปโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลก็ เยอะนะฮะ เพราะว่าเราจะไปที่ไหน รัฐบาลก็อยู่ห่างไกลใช่ไหมฮะ ก็ต้องเข้าเอกชน เอกชนก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะบางทีเรา เราสู้ไม่ไหว นะ <coughs> ผมบอกได้เลยว่ายาธาตุน้ำขาวตากระต่ายดินนี่ เป็นที่ดีมากไม่ได้โฆษณาให้กับเขานะ แก้ท้องเสียก็ได้ แก้โรคกระเพาะก็ได้ สะเทินกรดนะ แก้ได้หลายอย่างท้องอืดท้องเฟ้อ ดีมาก นะครับ ในคนท้องถ้าเกิดว่ามันมันมันถ้าเราไปโรงพยาบาลรัฐบาลในตอนกลางวันแล้วคุณหมอเขาก็จะมียาให้เรา ใช่ไหมก็ไม่เป็นไร แต่นี้ตกตอนคืนเนี่ย คุณจะไป ไปยังไงดี นะฮะ แล้วค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่ได้ถูก ในปัจจุบันนี้ไม่ถูกเลย จะบอกให้ นะอันนี้ก็เพราะว่า มันก็เป็นระบบของเขาเราเราว่าเขาไม่ได้เพราะโรงพยาบาลเนี่ย มีค่าใช้จ่ายเยอะอย่างเรามา มาอยู่ในเอกชนเรารู้ทันทีเลยว่าโอ้โหโรงพยาบาล ถ้าบริหารไม่เก่งเจ๊ง นะครับ เพราะฉะนั้นคำ ตอบก็คือว่า ถ้าเรา ปกติภายในสิบสองสัปดาห์เนี่ยนะ เด็กเนี่ยได้รับอะไรเข้าไปเนี่ย มักจะเกิดความพิการในทารกได้เช่นความร้อนสูงๆ ใช่ไหมฮะ หรือว่าสารเคมี บางตัวเพราะเด็กกำลังสร้าง ใช่ไหมเด็กสร้างต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในสิบสองสัปดาห์แรกเป็นการสร้างอวัยวะใหญ่ๆแล้วก็จากสิบสองถึงประมาณยี่สิบสัปดาห์เนี่ย เป็นการสร้างรายละเอียด นะบางคนกินยาเข้าไปชุดเดียว ชุดสองชุดตอนสิบสองสัปดาห์ โครงสร้างทุกอย่างปกติหมดแต่ว่าเพดานโหว่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้เกิดขึ้นกับ กับหลานผมเองนะ กินยาเข้าไปนิดเดียวสองสามชุดหรือชุดเดียวไม่รู้นะฮะ ก็เกิด อย่างอื่นทุกอย่างพอหลังจากผ่าตัดแล้วก็ปกติทุกอย่างนะ ก็ ก็เป็นสิ่งที่เราเจอได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของของยาสมุนไพรไทยที่เราควรจะรู้